สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับในหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับวันศุกร์เนี่ยลาวพัฒนาก็ออกไปในที่ใน 17นะฮะใน 17 ถ้าเลขออกแบบนี้ 17 นะครับ ต้องใช้ในสูตรนี้นำสูตรนี้มาใช้นะครับยังไงก็ขอให้สูตรนี้เดินดีเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเน้นๆเลยนะครับในคลิปนี้นะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอ่ะก็มาดูในหวยที่ออก 17 นะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็มีออก 17 เหมือนกันนะฮะ2 9 8 3 9 1 8 2 1 7 2 4 นะครับอันนี้ก็จะเป็นออก 17ไปออก 17 ล่างนะครับงวดถัดมาออกไปในที่ใน 1 5 4 2 5 4 นะครับก็มีออก 17 อยู่นะครับช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน 3 3 2 9 8 9 9 นะครับ3 7 1 7 1 7 5 4 2 0 3 4 นะครับอ่ะอันนี้ก็ออกทั้ง 17 บนทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีอยู่อีกช่วงนะฮะก็จะเป็นในที่ใน5 5 1 0 6 1 0 1 5 3 7 1 7 แล้วก็ 2 7 8 0 5 3 นะครับเนาะแล้วก็จะเป็นนะครับในที่ในช่วงนะครับสุดท้ายนะที่ออก 17 นะครับ 4 0 4 8 2 4 7 2 0 0 1 7 7 3 4 5 7 9 นะครับนี่แหละก็ออก 17 นะครับมา 17 ล่างอันนี้บนล่างอันนี้มาบนมาบนนะครับนี่แหละนำสูตรนี้มาใช้นะครับสูตรนี้ใช้ยังไงนะครับก็คือจะได้เด่นตัวเดียวเลยนะครับเด่นตัวเดียวนะก็นำตัวนี้มาจับนะครับนี่แหละ นำในหลักแสนงวดก่อนหน้านะครับ อันนี้เนี่ยลองดูช่วงก่อนก็ได้เนี่ย2นี่ก็มา2 3นะครับก็มา3เนี่ย5ก็มา5นะครับ4ก็มา4นี่นะครับ ล่าสุดแสดงว่าจะมีในที่ได้เด่น5นะครับ ถ้าเด่น5ไม่มาก็ลองลดแต้มไปเด่น4นะวันนี้เด่น4เด่น5เพราะว่าสูตรก่อนหน้านี้นะครับก็มีต้องลดแต้มด้วยนะครับเผื่อไว้ด้วยนะมันอาจจะไม่มา5มันอาจจะเป็น4ก็ได้หรืออาจจะเป็น6หรืออาจจะไม่มาเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะเพราะว่าเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับเนาะนี่แหละนะเนี่ย วิ่งตัวเดียวนะครับล่าสุดก็วิ่ง5หรือเปล่า5คู่กันกับในตัวไหนก็ลองนำไปจับแล้วกันถ้าเท่าที่ดูตรงนี้แล้วนะครับเนาะมันก็อาจจะนำในที่ในหลักหน่วยมาลดแต้มก็ได้ นะครับเนาะในตรงเนี้ยได้2แล้วเนาะเอา4มาลดแต้มนะครับ4 4 3 2 1ลดไปสักประมาณเนี้ย0นะ5แต้มเพราะว่ามันเด่นตัวเดียวเอง เนี่ยก็มานะครับ2 2เนี่ย4 4 2 2มาตรงนี้4เนี่ยอันนี้เหมือนกัน7 7 6 5 4 3ได้3แล้วนี่มาเอา4ตรงนี้ เนี่ย ตัวนี้เหมือนกันเอาหลักหน่วย7 6 5 4 3ไป4 2ซะแล้ว4 3เนี่ย5 3เนี่ย อันนี้เหมือนกันนะครับหน่วยก็จะเป็น7 6 5 4 3นะครับ4 4 5นี่ นะครับก็ล่าสุดก็เพราะว่ามันเป็น7นะครับก็จะได้ที่ได้7 6 5 4 3เนี่ย นะครับเดี๋ยวจับคู่ให้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน5 5 7 5 6 5 5 5 4แล้วก็5 3นะครับ ก็ลองนำไปลุ้นนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับซึ่งอีกตรงจุดหนึ่งนี่ก็จับบวกกันก็จะได้วิ่งตัวเดียวเหมือนกันนะครับก็คือจับในงวดก่อนหน้านะครับในหลักแสนกับหลักหน่วยจับบวกกันนะครับล่าสุด4บวกกับ7แสดงว่าต้องเป็น1นะครับ วิ่ง1หรือเปล่าลองดูในช่วงนี้นะครับ8บวกกันกับ4เป็น2นี่มา2นี่8บวกกับ4นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ7บวกกันกับ นะครับ3บวกกับ7ก็ได้0นี่ก็มาหลักร้อยเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ1บวกกับ7ก็จะเป็น8แต่นี้ก็ มาในล่างเนาะก็ถือว่ามันมาล่างนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ7บวกกับ7เป็น14เนี่ย ก็แสดงว่าตัวเนี้ยนะครับต้องนำไปวิ่งล่างก็คือ1นะครับ ล่างนะครับวิ่งล่าง1นะครับก็เป็นเพียงนะครับสูตรเท่านั้นนะบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มี1ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้า1คู่กันกับตัวไหนนะครับเท่าที่ดูตรงเนี้ยนะครับ มันก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับเนาะ ไม่ซ้ำกันยังไงก็คือ4 4ก็มา5 5ไปแล้ว0ไปแล้ว2ไปแล้ว4ไปแล้วนะครับก็เหลือที่ยังไม่ได้ออกไปก็คือ 0ไปแล้ว เหลือ1 2 2ไปแล้ว3ยัง4ไปแล้ว5ไปแล้ว6 7 8 9เนี่ย1มาจับกันกับในเนี้ย1 1 1 3นะครับ1 6 1 7 1 8 1 9หรือวิ่ง1วิ่งล่างนะครับนะเนี่ยหรือ1 5นะครับมันอาจจะออก1 5ก็ได้เนี่ยในตัวเด่นตัวเนี้ย นะครับก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้เนาะนะครับเนาะสูตรที่ออกนะครับ1 7 1 7 1 7นี่แหละนะครับนี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับสลับในที่ในหวยลาวนะครับที่ออก17เนาะอาจจะเป็นออกบนหรือออกล่างนะครับก็ต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับต้องนำสูตรนี้ไปใช้เนาะ ยังไงก็ขอให้นะครับสูตรนี้เดินดีเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดหรือว่าเลขมันอาจจะออกง่ายๆนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วตรงนี้3 4 5เนาะ3 4 5เนาะ เนี่ยมี4มี5มี3 4นะครับ มี5มี3เนี่ยมี4มี5แต่4 5นี่ออก2รอบเลยนะครับ4 5 5 4เนี่ย เนาะ3 4 3 5เนี่ยก็อาจจะออกอีกก็ได้ นะครับเนาะถ้าว่า3 4 3 5เนี่ย ใครทุนน้อยก็อาจจะ เน้นไปคู่เดียวนะหรือมันอาจจะออกอีกหรือมันอาจจะออกเลขพี่เลขน้องอีกก็ได้นะครับเนาะ ก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันถ้าว่าตรงนี้มาล่างนะครับแสดงว่าสูตรนี้ต้องมาบนนะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วอาจจะไม่มีตัวเลขในนี้เลยก็เป็นได้นะครับก็แล้วแต่สมาชิกจะนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับหวยออก17นำสูตรนี้ไปใช้นะครับก็ขอให้สูตรเดินดีอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ